ครับท่านผู้ชมกลับมารายการบ้านบ้านช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเห็นที่ที่ผมอยู่นี้นะเป็นเป็นตอไม้นะครับแต่แต่ตอไม้เนี่ยทำจากขวดนะฮะขวดขวดตัดครึ่งนะฮะข้างในนี้เป็นขวดตัดครึ่งนะฮะเดี๋ยวอาจารย์สมบูรณ์และทีมงานนะคุณติ่งก็จะทำการทำมันนี้ขึ้นมานะฮะท่านจะอยู่ในหนึ่งการอบรมของวันนั้นนะครับติดตามติดเบอร์ที่วิ่งหน้าจอนะฮะอย่าพลาดนะครับหลักสูตรดีๆนี้เดี๋ยวอาจารย์สมบูรณ์ใช้เวลาแวบเดียวทำนะขวดน้ำนะครับนี่นี่ครับเอาขวดน้ำที่ประมาณนี้มาแล้วก็ทำใจไปในนี้ครับอาจารย์สมบูรณ์ครับแล้วเวลาก็ชแวบไปอย่างนี้เลย
ครับ
อาจารย์เอาขวดน้ำมาใส่น้ำเพื่อให้มีน้ำหนัก
ใช่ครับ
อืม
คือเป้าหมายของเราคือเราอยากเอาวัสดุที่เราไม่ได้ใช้ครับ
ทิ้งแล้ว
เป็นครอบครัว
ครับ
เรามีความรู้ออกมาพ่อแม่ลูกสามารถสร้างอุปกรณ์แต่งสวนเอง
อ๋อครับ
โดยที่ไม่ต้องไปซื้อซื้อทุนซื้อปูนมาหนึ่งลูกนะฮะแล้วก็ใช้วิธีการอย่างนี้
อ่า ครับครับ
เราทำสวยไม่สวยแล้วก็พัฒนาได้เป็นทำให้ครอบครัวได้มีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็
อ่า
ลดเรื่องของขยะฮะลดเรื่องของขยะครับ
อ๋อทำเสร็จทำเสร็จหนึ่งเดียวในโลกทำอีกไม่เหมือนแน่นอนเออผมว่าจะไม่เหมือนแน่นอนเพราะว่า
ใช่ใช่ครับใช่ อันนี้ผมเวลานะผมขออนุญาตขึ้นปูนเลยนะครับ
อ่าก็คืออาจารย์เอาขวด
พอเราพันกรงไก่เสร็จแล้วครับพันกรงไก่เสร็จแล้วเราก็ขึ้นปูนเลยครับผม
อ๋อ ครับ ครับ
ขึ้นปูนเหมือนกับตัวที่แล้วนะครับ
ครับ ไอ้ไม่ไม่ไม่ได้ยากเนาะจับนั่นป้ายเลยป้ายอย่างนี้
ครับ ครับ ครับผม
เออครับลุมลุมลุมหน่อยโอ้ทีนี้ถ้าไปอบรมสามสักสามคนก็เจ๋งดิ
ครับ
ทั้งบ้านเลยผมว่าแป๊บเดียวก็เสร็จนะฮะ
ครับ
โอ้ยผมว่ามันดีอะนั่นเออ work work work
พยายามเอาเป็นแนวความคิดที่ว่าทำยังไงเราจะเอาสิ่งที่เราไม่ได้ใช้อะ
ครับ คือถ้าทำกับอาจารย์ดีอย่างนะ
ครับมาใช้งาน
คือถ้ามันออกมาไม่ดียังไงก็มีอาจารย์สองคนอ่านะผมมีเทคนิคดีนะ
ใช่ครับ ตัวนี้นอกจากขวดนะครับ
นี่ครับ
เศษปูนที่เขาทิ้งนะเศษซีเมนต์เศษอะไรพวกนี้เราเอามาสามารถสร้างน้ำตกได้โดยที่เราไม่ต้องไป
ครับ
ซื้อ ไปเสียค่าใช้จ่ายสูงนะ
เออนะ
ครับ
ไม่ต้องมีน้ำยาน้ำยานะ
เอาสิ่งที่มันเหลือใช้เอามาใช้กลับมาใช้ใหม่
อาจารย์เอารวดโกนี่พันแค่นั้นเองนะฮะครับ
ครับ ครับผมครับ พอเราขึ้นรูปเสร็จนะครับ
ครับเรียบร้อย
ตอนนี้เป็นขั้นเรื่องของการปั้นเอาตอนนั้นขึ้นมาเลยครับ
ว่าแล้วก็เป็น
ครับ
อันนี้ชั่วมาด้วยบรรยาทีวีโอ้โห
ชัวครับ ครับครับครับ
อาจารย์นี่เข้าใจเรื่องทีวีมากเลยเตรียมมาเป็น
ครับ
step step เลยนะเออครับแล้วถือว่าพอเป็นแห้งนะ
พอถ้าหากว่าเรา ทำปูนไอ้ตัวนี้เป็นเหมือนดินนะครับอาจารย์อย่าคิดว่ามันเป็นปูน
อ๋อ อ๋อมันเออใช่ใช่ถ้าถ้าคิดว่ามันคือดินเหนียวนะ
ปั้นเลย ครับปั้นเลย ครับ
ครับ
อาจารย์อยากปั้นไงอาจารย์ปั้นเลยครับ
โอ้ไม่มีข้อจำกัดใช่ไหม
ครับ
สบายแล้ว
ปั้นไปเลย
อาจารย์ลูกนี้ถือว่าดีไหมถ้าดีนี่ก็คือถือว่าฝีมือผมนะ
ครับ
เออถ้าไม่ดีที่มีอาจารย์อยู่สองท่านนะครับนะ เออทำกับอาจารย์เนี่ยครับเวลาไปทำพยายามให้มีอาจารย์มีส่วนร่วมนะมันจะมอง
ครับ
อ๋ออาจารย์ตรงนี้ไม่ต้องมีลวดกรงไก่ก็ได้เหรอหรือหรือได้
เพราะว่าถ้าเรา เอ่ออย่าขึ้นมาสูงมากครับประมาณหนึ่ง
อ๋อไม่ต้องขึ้นสูงมาก
ครับ
คือให้มันมีประมาณที่ลวดกรงไก่
ครับ
อืมอืม
ครับผม
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
อ่ะ ดูแล้วอาจารย์ที่ที่ว่านี่มันเหมือนไม่ยากนะแต่ว่ามันอยู่ที่เทคนิคเริ่มต้นนะฮะ
โอเคปึ๊บ ครับ ครับตอนนี้ขออนุญาตเสร็จตรงนี้นะครับเอาตรงนี้มาเลยครับ
ครับ อ๋อ
อ่าตอนนี้นะครับอ่า
ด้วยเสร็จแล้วไม่ใช่เป็นอันนี้ใช่ไหมโอ้โห
ครับปึ๊บ แล้วดูด้านนี้ครับ ในจังหวะแรกนี่เราจะลากเส้นใหญ่ๆก่อนนะครับ
ครับ โดยใช้มีดใช่ไหม
ใช้ตัวนี้ครับ
อ๋อใช้เกียง
ลากเส้นใหญ่ๆก่อนนะครับให้มันแบ่งเป็นร่องให้ลึกใหญ่
เกียงโปสี อืม ใช่ครับ
พอมาอีกสักพักหนึ่ง เราจะใช้สลิงตัวนี้ครับ
อืม
ลาก
คือเครื่องมือไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยที่ทำมาด้วยกันนี้นะ
ไม่ต้องมีสามอย่างครับลาก
ประเดี๋ยวจะสรุปสุดท้ายด้วยแผ่นอันเมื่อกี้นะ
ครับ แล้วก็ขยับมาอีกด้านหนึ่งรายละเอียดเริ่มมากขึ้นแล้วครับลากตัดนะครับ
ครับ อ่า อันนี้อันนี้ถ้าถ้าถ้า
ครับ
ที่บ้านท่านมีที่ทำขนมเค้กอยู่แล้วก็สบายเลยใช่ป่ะมันมีที่กลิ้งอยู่แล้วหมุนปื๊ดเลยอ๋อสบาย
ใช่ครับ อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราไม่ต้องเดินหมุนไงครับเรา
เออใช่ใช่ใช่ดีมากเลย
ใช่ เราหมุนมาหาตัว
เอามาหาตัวได้เลยนะฮะ
ครับ นี่เราก็จะเป็นขั้นที่สองที่เราจะใช้ตัวนี้ตัดนะครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นกระถางน้ำพวกไอ้ใส่จะเกิงจะกันได้หมดเนาะจัดในสวนนะเอาโอเค
ได้ครับ คือเป็นต้นแบบจริงๆเราทำเป็นเสาต้นใหญ่ๆต้นไม้ก็ได้นะฮะเหมือนต้นไม้ใหญ่ๆก็
ใช่ครับนะ อันนี้ก็เป็นกระถางได้เป็นอะไร
อันนี้เป็นพื้นฐาน
เป็นพื้นฐานนะฮะท่านจะไปทำอะไรใหญ่ๆมากกว่านี้ก็ได้นะ
ครับผมครับ ครับผม
ในสุดก็แล้วมูลค่าก็ไม่กี่ตังค์โอขายได้หลายตังค์นะเนี่ยนะครับก็คือซื้อขายได้หลายตังค์
ครับ ครับผม มาอีกด้านหนึ่งจะเป็นตัวจบแล้วครับ นี่ เราจะลากตัดมากขึ้นครับ
อืม อาจารย์ถ้าให้เป็นสีสันเราก็ไป ทาสีแค่นั้นเองใช่ไหมหรือเอาสีผสมเข้าไป
เออ เราเราเราผสมไปในซีเมนต์เลยครับ
อ๋อเอาสีฝุ่นผสม
ใช้สีฝุ่นสีเหลืองนะครับ
นะสีเหลือง
แดงดำสามสี
เหลืองแดงดำอืม
ครับคือแล้วแต่เราอยากให้ไปเป็นสีไหนถ้าเกิดอยากเข้มเราก็ใส่ดำมาก
อ๋อ อ๋อโอเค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 
จะมีสามสีครับแล้วก็ใช้ตัวสลิงในการปัด
ครับ อืมอืม
นะครับ ก็จะเป็น อย่างนี้ครับผม
อืมอันนี้คือก็เป็นเทคนิคทำหินเทียมแม้จะทำเป็นต้นไม้ก็ตาม
ใช่ครับ
ก็เป็นเทคนิคเดียวกัน
ครับผม
นะฮะก็คือ
แต่จะต่างตรงนั้นจะเป็นพื้นราบแต่ตัวนี้จะเป็นเริ่มยากขึ้นมาคือ
ครับ แนวดิ่ง แนวแนวแนวลักษณะ
ลอยตัวครับ
ลอยตัวลอยตัว
อันนั้นเหมือนลักษณะนูนต่ำ
ครับ
แต่ตัวนี้เป็นลอยตัวขึ้น
อาจารย์ถ้าอย่างนี้เป็นเถาวัลย์เถาวัลย์ที่อาจารย์ทำอยู่ก็เป็นอย่างนี้สิทำได้สิ
พื้นฐานจากตัวนี้ครับ
จากตัวนี้เลยอ่า
จากตัวนี้แล้วก็จะต่อยอดไปเองฮะ
คือท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องการอบรมเบอร์ที่วิ่งหน้าจอนะฮะสามารถวิ่งมาอบรมอาจารย์ในอบรมนี่ก็มีทำอย่างนี้แหละทำแบบนี้คือ
ครับ ครับ
เหมือนผมเป็นที่ก็มีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างนี้ให้ทำ
ใช่ครับ
ลงมือจริง
ลงมือจริงครับ
ครับนะแต่ว่าจะจะมีอาจารย์แนะนำ
ใช่ครับเพราะว่าคือในการสอนนี่
อ่า
อบรมนี่สมมตินักเรียนสิบยี่สิบคนนี่
ครับ
เราต้องเข้าใจว่าคนมาเรียนน่ะคนนั้นน่ะ ไม้ที่อยู่ในใจเขาคือแบบไหน หินเขาคืออะไรเราเราจะไม่สามารถสอนลักษณะที่ว่าเอาแพทเทิร์นมาสอนทุกคนต้องทำตามเพราะว่า
อืม
มาตรฐานสิ่งที่คนตั้งใจไม่ต่างกัน
ครับอืม
คือบางคนตั้งใจว่าหินน่ะเป็นหินทรายเป็นหินชั้น
อ๋อโอเค
เราคนนี้ทำหินชั้นเราต้องสอนหินชั้นไปเลยคนนี้ทำเป็นหินทรายแล้วก็สอนหินทรายยกตัวอย่างครับถ้าเกิดว่าเราไปใช้
อืม อ๋อครับอืม
ตัวเองเป็นตัวบังคับจะทำให้
ครับ
สิ่งที่ตรงตรงไม่ตรงกับใจเขาไม่ตรงกับใจคนทำคุณติงอยากทำหินชั้นผมไม่สอนหินทราย
อืมอืม อืม
แต่ภาพในจินตนาการคุณติงคือหินชั้นนั่นคือเกิดปัญหา
อ๋อ ครับ
เขาจะทำงานไปไม่ได้อย่างนั้นเราต้องรู้
แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน
ใช่ฮะต้องต้องเลือกรู้ว่าแต่ละคนดังนั้นในในแต่ละหนึ่งคนวิธีการสอนจะต่างกัน
เอาเหรอ
ครับไม่เหมือนกัน
อ๋องี้เป็นเป็นบุคคลไปเลย
เป็นบุคคลครับเหมือนเหมือนเหมือนแต่คล้ายๆแต่งเพลงให้ชาย
ครับ เอาเหรอ
<laughs> คนนี้เหมาะที่จะทำงานตัวนี้เหมาะที่จะร้องเพลงสไตล์นี้คนนี้เหมาะที่จะทำงานแบบนี้เราก็สอน
ครับ
แบบที่เขาตรงกับใจเขาให้เขาจุดเริ่มต้นให้เกิดความสวยงามขึ้นมาจากนั้นเขาจะต่อยอดไปได้เองอะ
อื ม โอ้ครับโอ้
แต่ถ้าเราไปสอนเป็น pattern เดียวนี่มันก็จะทำให้
ไม่ได้ไม่ได้
มันเกิดความขัดแย้งระหว่างตัวคนเรียนและ
ใช่ครับ
ไม่ได้ใจผมอะสมมติผมต้องการหินพันปีเลยอะ
คนสอน อ่า ใช่ฮะใช่
นะนะคุณติ่งอาจจะต้องการแป๊ะแบบสมัยใหม่อะไรเงี้ยใช่ไหมหินแกรนิตอะไรเงี้ยโอเค
ใช่ฮะ
แล้วแต่สไตล์ของแต่ละบุคคล
อ่า
ใช่แต่ของบุคคล
เอออ๋อสอนตามสไตล์อาจารย์เท่าเท่านี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรนะฮะ
ครับ ครับ
เอาเราก็มาจบด้วยอะไรนะ
จบด้วยอ่า
เดี๋ยว
อ้าว
ตัวนี้ครับ
ไอ้ ตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์จะจะจะ
ครับ ขั้นสรุปขั้นตอนสี่นาที <laughs> โอเคครับ
อ่าอ่าครับครับ
สี่นาทีอ่า
ครับไอ้ที่ทำง่ายเลยนะอาจารย์เนาะ
ครับตอนนี้เหมือนลอยตัวนะฮะแต่ตอนนู้นเหมือนนูนต่ำนะครับ
เอาเหรอ
ทางภาษาศิลปะ
ครับ
จากแผ่นโฟมเราก็มาตัวนี้ครับอ่านี่ครับ
อืม
กรีดลายนะฮะกรีดลาย
อืม
พอปูนในระยะที่มันสามารถกรีดลายได้เรากรีดร่องให้ลึกเลยครับผม
อืม
กรีดร่องให้ลึก
อืม
จากนั้นนะครับเราใช้สลิงในการปัด
อืม
อ่าตัวนี้ครับปัด
ไม่ใช่สลิง
อ่าปัดครับปัดสลิงกับแปรง
ครับ
สลิงกับแปรงในการปัด
ไออาจารย์แปลงตัวนี้ใช้ด้วยเลยปะ
ได้ครับใช้ตอนนั้นแหละครับ
อันนั้นตามทีหลัง
เนี่ย
ครับ
ครับ
ตอนนี้เนาะ
ครับ
อ๋อโอเค
ตามทีหลัง
ครับ
ให้ขูดให้เป็นลายเส้น
คือนี่คือการใช้เครื่องมือนะครับเอ่อก็คือ
นี่ แปลง
ใช้แปรงตัวนี้ในการปัดนะครับ
อืม ครับก็เป็น
แล้ว แล้วสุดท้ายก็คือมาเป็นตัวนี้นะครับ
อืม
อ่านี่ครับ
นี่ถ้า
ชิ้นงาน ครับ
ครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับตอนนี้เสร็จครับครับผมครับ
อันเป็นเป็นเรียบร้อยข้างหลังก็เป็นโฟมนะฮะท่านผู้ชมข้างหลังก็จะเห็นว่าข้างหลังนี้ก็คือโฟมโฟมชิ้นเมื่อสักครู่เนี่ย นี่ ก็คือโฟมเบ้าไฟนะครับเป็นโฟมเบ้าไฟครับ นะฮะเรียบร้อยครับ
คือยังไงเราก็อยากเน้นให้ นำสิ่งที่มันเหลือใช้อะครับ อะไรที่เราจะต้อง ทิ้งหรืออะไรที่มันจะทำให้ คือขยะมันกำลังจะลดลงครับอาจารย์ครับเราหาที่เอาขยะมาแทนที่เราจัดสวนนี่เราจะไปเอาหินเบียดเบียนธรรมชาติเราเก็บขยะสิ่งที่มันเหลือใช้
ใช่ครับ ไม่ได้ ใช่ครับ
เอามาให้มันเกิดประโยชน์
และโฟมนี้หมื่นปีไม่ย่อยสลายเลยนะหมื่นปีเป็นพันปีก็ไม่ย่อยสลายนะและอย่างโฟมหนึ่งคิวหนักเพียงยี่สิบโลเบามากนะเมื่อผสมกับปูนซีเมนต์อันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นก้อนหินจริงนะยกไม่ได้
ได้ครับใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับนี่
หนักมากครับ
ครับแบบนี้ความจริงนี่จะนี่นี่จะยกนิ้วเดียวเกรงใจนะเรายกแค่มือเดียวนะนี่ผมยกมือเดียวนะครับนะ นี่ดูนะฮะยกมือเดียวเบาๆนะครับนะ ก็คือจะได้รู้ว่าอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็นก้อนหินต้นไม้จริงยกไม่ไหว
ครับ ครับ
ยกไม่ไหวทีนี้นะครับใช้ขวดอาจารย์
ครับใช้ขวด
อาจารย์ผมว่าอาจารย์จะต้องมีอะไรเทคนิคพิเศษนี่ขนาดแบบโฟมกับขวดนะฮะ
คือคือถ้า
ในการอบรม
ถ้าเป็นที่อย่างเงี้ยอาจารย์ที่ที่แบบว่าเป็นจะเอาไปสอนต่อเพื่อลดขยะผมยินดีเป็นไปวิทยากรเลยนะเพราะว่า
เก็บขยะมาเยอะ
ครับเก็บไม่ใช่คือลดจากสิ่งที่มันเหลือใช้
ๆโอเคโอเคกล่องนมได้ไหม
จัดสวนตามโรงเรียนตาม
อ๋อ
วัดตามอบตอะไรอย่างนี้เราก็เอาคนถ้าเกิดเหล่านี้เรามาเรียนเราจะลดค่าอบรมให้เลยครับ
อ๋อได้ได้ เผื่อเออจะเผื่ออบตหรือว่าทางวัดไหนนะหรือว่าโรงเรียนไหน
ครับ
อ่าอยากติดต่อมาเก็บขยะไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์สมบูรณ์จะไปสอนติดต่อมาตามเบอร์ที่วิ่งหน้าจอนะฮะ
ครับ
การในการอบรมนั้นอบรมหนึ่งวันใช่ไหมอาจารย์อย่างนี้อบรมหนึ่งวัน
เรียนเรียนทางไลน์เรียนทาง ใช่ครับไปเรียนที่บ้านโฟมหรืออาจจะ
ใช่ครับ
อาจารย์สอนทางไลน์ก็ได้เราจะ
อ้าวแล้ว
เราพยายามจะให้ ทำยังไงเอาขยะที่มันจะล้นโลกเอามาแต่งสวนจากการจัดสวนที่จะต้อง
เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดไลน์ University เลยครับ
ครับ
เปิดไลน์เลยเดี๋ยวนี้อะไรก็ไลน์นะฮะแต่ขออย่างเดียวเวลานัดกินกาแฟขอนัดกินในร้านนะครับอย่านัดทางไลน์นะครับกินกาแฟทางไลน์ไม่ได้ผมว่าอะไรๆก็มาทางไลน์นะครับอันที่สองสิ่งที่ไม่ควรมาทางไลน์คือเรื่องของความชราอย่ามาทางไลน์ขอมาทางจดหมายนะครับโทรเลขก็ไม่มีแล้วนะครับอย่ามาเร็วนักนะครับนะความแก่ความชรานะฮะอาจารย์สมบูรณ์ในทิ้งในช่วงท้ายของรายการนะฮะ
ครับ
เชิญชวนนะฮะ ท่านสนใจอบรม ในวันอบรมนั้นเจออาจารย์สมบูรณ์และทีมงาน
ครับผม
นะแน่นอนครับ
ครับ ครับผม
ในในวันอบรมนั้นคือใช้เวลาเท่าไหร่อาจารย์ในการอบรม
เราตั้งใจอยู่ที่ประมาณอย่างน้อยต้องสองวันครับอาจจะถึงสามวันเพราะว่าวันวันแรกนี่เราปรับ
สองวันใช่ไหมคือเออ
ปรับความคุ้นเคยปรับสไตล์ของเราต้องรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะเราจะสอนอะไรให้อะไรกับกับประโยชน์กับเขาแล้วเป้าหมายแต่ละคนคืออะไรฮะ
อ๋อ ครับ โอ้อย่างนี้
อย่างนั้นในวันแรกเราต้องจับเป้าให้ได้
ครับ
วันที่สองจะเป็นการตอบโจทย์วันที่สามอาจจะสรุปถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดเวลามีน้อยก็อาจจะสองวันตอนนี้เรายังอย่างน้อยสองวันครับผม
ครับ สองวัน อย่างน้อยสองวัน
อย่างอย่างน้อยสองวัน
คือคืออย่างน้อยต้องปั้นนะคือคือดูแล้วปั้นมันปั้นมันมาได้เลยนะแต่แล้วต่อไปอนาคตนะครับที่บ้านโฟมการจะมีหลักสูตรค้างคืนอันหนึ่งคืนสองวันหนึ่งคืนแคมป์ไฟได้ด้วย
ครับ
โอ้อันนั้นรับรองเลยองค์เข้าเลย
ครับผม
ผมดูแล้วเมื่อกี้ผมองค์เข้าเลยเนี่ยตอนปั้นเนี่ยรู้เลยว่าเอ้ยใช้ได้ใช่ใช่ได้นะขนาด
สนุกครับอาจารย์สนุก ถ้าเราทำซีเมนต์ให้เป็นเหมือนดิน
ครับ ครับ
วันนั้นเราจะทำงานศิลปะได้
นี่ผมดูแล้วบ้านโฟมการผมจะเอาไอ้นี่ไปโปะโปะโปะมาเดี๋ยวเขียนลายอย่างนี้เลยนะฮะแล้วเป็นหนึ่งเดียวในโลกทำเสร็จหนึ่งเดียวในโลกผมว่าทำอีกครั้งไม่เหมือนนะเนี่ยไม่เหมือนนะนะ
ครับผม ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนเพราะว่าเราก็หนึ่งเดียวในโลกอยู่แล้วนะครับนะฮะ
ไม่เหมือนครับ ครับ ทำให้ครอบครัวมีความสุขเลยครับพ่อแม่ลูกมาทำงานร่วมกันนะครับ
อืม อ๋อครับผมนะฮะ
กิจการจัดสวนนะครับ
ครับผมนะฮะก็ คุณติ่งนี่มาจากลาวที่ลาวก็มีงานอย่างนี้ คุณติ่งนี่เป็นลูกศิษย์อาจารย์อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
มีนาถึงปั้นแบบได้ได้ได้เข้าองค์นะฮะ ทั้งหมดนี้ถ้าเกิดสวยนะครับดีนะฮะก็ยกให้ผมเพราะว่าผมมีส่วนในการปั้น <laughs> อะไรที่ไม่ดีนะเมื่อกี้อาจารย์เป็นผู้นำไงนะเพราะว่าอาจารย์ผมภูมิใจมากได้ปั้นร่วมกับอาจารย์นะถ้ามันตกบกพร่องรับรองอาจารย์ต้องรับไป
ครับ ครับ
สิ่งใดที่มันดีมันสวยอันนี้ต้องยกให้รายการนะรายการบ้านๆเรามีทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับวันนี้หมดเวลานะครับอาจารย์สมบูรณ์นะคุณติ่งก็ต้องลาไปก่อนขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดต่อการอบรมมาตามเบอร์ที่หน้าจอนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ